แล้วก็ไปบวชเป็นพระ อยู่ยี่สิบปีไม่สบาย ก็เลยไปอยู่ ไปไต้หวันเลย
เอา อ่า
คนที่เขา ชวนไปก็เป็นพระผู้ใหญ่ บอกว่าเรามีความสามารถ ผมบวชสันติอโศกนะ อยู่สันติอโศกกินมังสวิรัติอยู่ยี่สิบปีแล้ว
อืม
เอ๊ะแต่ทำไมเราไม่สบายก็ไม่รู้นะหาคำตอบไม่ได้ฮะ
ไม่สบายเป็นอะไรฮะ เป็นอะไร
จริงๆก็คือโรคไอถุงลมโป่งพอง หลอดลมอักเสบเรื้อรังแต่ว่า ความที่เรามีความรู้ภาษาจีนนิดหน่อยคนก็เลยชวนไป ภาคใต้ไป มาเลเซียไปสิงคโปร์ไปอินโดไปพบว่ามันมีศาสตร์การแพทย์อีกแบบนึงคืออย่างเช่นที่วันนี้จะพูดเนี่ยก็คือเรื่องตบเรื่องเอาเขาควายมาขูดเรื่อง เอาเข็มเจาะดูดออกเฮ้ยอย่างนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วบ้านเรามันไม่มี
ฟังได้เลยค่ะพี่มีคนอ่ามีมี
แต่พอไปเห็นก็เลยเอ๊ะเราชักจะมีทางเลือกใหม่ๆแล้วนะ
ไม่มีคนเยอะ
อันนี้เพื่อนพระที่เป็นพระผู้ใหญ่บอกโอ้ยท่านอย่าเพิ่งสึกเลยไป ไต้หวันไปคุมวัดให้ผมหน่อยนะ ก็เลยไปแต่ไปแล้วเนี่ยการคุมวัดมันไม่ได้ง่ายอย่างเช่นที่ เขาพูดนะ แล้วคนไทยก็มาเรียนบ้างไม่มาเรียนบ้างเราเอ๊ะเสียเวลาเราเลย เราก็เลยไปอยู่ไทเปแล้วก็ไปเรียนภาษาจีนแต่ในระหว่างที่ไปเรียนเนี่ย พระไทยที่อยู่ด้วยกันที่ด้วยเขาบอก ผมรู้จักอาจารย์อาจารย์มีชื่อเสียงอยู่ในเมืองไทย ผมจะพาอาจารย์ไปหาหมอทีนี้เราก็ เราเป็นเราเป็นคนที่แสวงหาอยู่แล้วนะก็เลยไปเห็นแพทย์สารพัดในไทเปเลย แล้วก็ เพื่อนพระก็บอกว่า ท่านอาจารย์เนี่ยต้องรักษาวาระอย่างบอกไม่อาทิตย์หนึ่งผมจะไปหาสามหมอ เพราะว่าอันนี้เป็นพระไม่คิดตังค์เลยนะ บางบางอันก็บางงานก็คิดครึ่งราคาเหมือนกันไอ้เนี่ยเป็นโรคถุงถุงลมโป่งพองเนี่ย แล้วก็ให้หมอเขาวินิจฉัยแต่ว่าทำไปใหม่ๆเขาพูดภาษาจีนเรายังฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เราก็ไปเจอทั้งการตบการเอาเขาควายมาขูด การจัดกระดูกการเอาเข็มเจาะดูดอะไรพวกเนี้ยนะ หรือแม้แต่การ อีกมากมายกว่านี้เลยดูลูกตาดูเลือดดูอะไรโอ้โหในไต้หวันมัน มากมายจนเรา งงเลยนะแต่พอ รักษาไปสักสามเดือนก็ก็เริ่มจับทิศทางได้แล้วว่าอ๋อ เป้าหมายก็คือทำให้เลือดลมเนี่ยมันไหลเวียนนั่นเองนะ
อืมค่ะ
อ่าแล้วก็ บางทีบางหมอบอกเนี่ยถ้ากินน้ำน้อยเอาไม่เกี่ยวกับน้ำด้วยนะ ถ้าเนี่ยตัวเย็นเกินไปมาเรื่องอุณหภูมิแล้วนะ เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ในยุคสมัยใหม่เขาก็จะเรียกว่า สุขภาพร่างกายดีด้วยหลักเจ็ดอเคยได้ยินไหม
ค่ะ
อาหารอากาศอารมณ์เอนกายเอาพิษออก แล้วก็
ขับถ่ายอุจจาระ
อะไรเอาพิษอ่อนนี่แหละ
อ๋อ
แล้วอิทธิบาทอาชีพเนี่ยเจ็ดอย่างเจ็ดแปดอย่างก็คือว่าไอ้ไอ้วิถีชีวิตของเราในสิ่งเหล่านี้
อ๋อ
ทำให้เราป่วยเดี๋ยวเราก็นึกโอ้ใช่นะ เราเนี่ย ถ้าโดยจะว่าดีก็ดีพระพุทธเจ้าให้กินมื้อเดียวเราก็กินมื้อเดียวแต่เราคงจะกินมื้อเดียวแบบยัดเข้าไปเต็มพุงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยมาตรวจสอบเลยหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้นะ วันวันนี้ที่อยากจะพูดมากเลยก็คือให้แต่ละคนเนี่ยหาจุดสมดุลของตัวเอง เพราะเราแต่ละคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวใน จักรวาล เราไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาเหมือนเราด้วย นะ แล้วพอเรารู้จักการทบทวนตัวเราเองแล้วเราไปหาข้อสรุปว่าอันไหนเราดีอันไหนเราไม่ดีเราปรับปรุง ร่างกายเราก็ค่อยๆดี อันนี้คือหัวใจที่ไปได้จากทางประเทศไต้หวัน ซึ่งอันนี้ถ้าจริงแล้วจะสอดคล้องกับหลักศาสนาพุทธเลย ศาสนาพุทธเราเกิดประเทศไทยพูดเรื่องพวกนี้เยอะมากเลย แต่จริงๆแล้วในวันที่พระพุทธเจ้าท่าน เดินไปที่ใต้ต้นโพธิ์เนี่ยท่านยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าจริงไหม ตอนเช้าท่านไปท่านออกมาจากการทรมานตนหกปีนะ ผอมเลยแล้ววันนั้นท่านเปลี่ยนเอ๊ะวันนี้จะกินข้าวละ ก็ไปเจอนางสุชาดา เอาข้าววัตถุปายาท่านกินชามหนึ่งแล้วบอกว่ามีแรงละท่านก็เดินไป เดินไปสักพักก็ได้ยินเสียงพิณที่เขาพูดว่าอันนี้ตึงไปอันนี้หย่อนไป ท่านก็ได้ข้อคิดอีกแล้วนะเพราะว่าเริ่มมีแรงแล้วใช่ไหม แล้วก็เดินไปท่านก็เอ๊ะถ้างั้นวันนี้เราจะลองมานั่งใต้ต้นโพก็ไม่รู้ว่าใครบอกว่าให้ท่านไปนั่งใต้ต้นโพ พอท่านนั่งใต้ต้นโพอยู่หกชั่วโมง สองชั่วโมงแรก เปิดประตูหลัง
โอ้ไม่เป็นไร
สองชั่วโมงแรกเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยเคยทำอะไรมาอะไรเยอะนะทบเขาเรียกว่าทบทวน สองชั่วโมงที่สองก็แยกแยะ จุตูปปาตญาณแยกแยะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรไม่ถูกแล้วสองชั่วโมงสุดท้ายท่านก็สรุปว่าอ๋อเราเป็นพระพุทธเจ้านะ ผมก็เลยมาพูดว่าอ๋อเราก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตแน่นอนเลยเพราะว่า โดยส่วนตัวเนี่ยมีนิสัยทบทวนแยกแยะสรุปอยู่แล้ว นะโดยโดยแต่เด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบเขียนบันทึกประจำวันนะ ซึ่งคนรอบตัวเราไม่มีใครเขียนเลย แต่เราเขียนเพราะว่าเราแอบชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในห้อง เราเป็นคนขี้อายเราก็เลยมาบันทึกประจำวันไว้
อ๋อ
อย่างนั้นนะ
มีที่มา
อ่าก็คือที่มาบันทึกทุกวันเลยเอาเป็นมา
ค่ะ โอ
ชอบชอบเหมือน้กันค่ะชอบเขียน
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
ชอบบันทึกนะ
สุจิปุริใช่ไหมคะ
สุจิปุริใช่เลยนะแล้วไปมาก็พบว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยมีนิสัยนี้นะสุก็คือฟังนะจิก็คือคิด
ชอบ คิด
ปุก็คือถาม ลิก็คือเขียนไอ้เขียนเนี่ยยากนะ อ่าผมเนี่ยเป็นนักเขียนในประเทศไทยเนี่ยผมเขียนหนังสือไปแล้วยี่สิบเล่มเนี่ยจะหาคนเทียบผมเนี่ยยากมาก ในบรรดาคนเจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทยเขียนหนังสือที่ใช้ชื่อว่า เดิมแท้ชาวหินฟ้าเนี่ยนะ ยี่สิบเล่มละนะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามั่นใจว่าอ๋อเรามีต้นทุนที่จะมาเกิด แล้วเราเอาความสามารถอันเนี้ยไปดูดความรู้คนอื่น ดูดความรู้เสร็จแล้วเอามาเขียนเป็นเล่มใหม่เป็น เวอร์ชันใหม่ของเราได้ด้วยนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวน่ากลัวมาก แล้วคนรุ่นนี้ก็คือจะต้องเป็นคนที่เรามีมือถืออยู่เครื่องหนึ่ง เราก็มาดูดเดี๋ยวคุณมาดูผมเดี๋ยวคุณก็ไปทำให้มันเป็นเวอร์ชันของคุณซะ
อ๋อ
อันนี้เยี่ยมมากเลยนะคะ
นี่นี่แหละคือหัวใจเลยนะหัวใจของคนยุคนี้ที่คุณจะต้องต่อสู้ในท่ามกลาง TikTok YouTube ไลน์
ใช่
ทั้งหมดนะคือคุณจะต้องมาเรียนอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงหน้าคุณ เนี่ยเดี๋ยวผมเรียนคุณเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจองตั๋วผมไปจีนละ ผมก็ไปเรียนอะไรจากที่เฉิงตูที่ไปจีนที่
อาจารย์ไปไหนเดี๋ยวไปด้วยค่ะ
แหม
อย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ขอเป็น ขอเป็นผู้ติดตามหิ้วกระเป๋าให้อาจารย์
ขอบคุณขอบคุณก็เงี้ยคือคือตัวเองก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะเป็นตั้งแต่เด็กว่าเวลาเราไปที่ไหนเนี่ย แต่แต่ก่อนยังไม่มีใครพูดขนาดนี้เพราะว่าเรามาพวกเราก็มาเขียนใส่บันทึกตัวนี้ผมมีสมุดบันทึกอยู่ร้อยหกร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเล่มอ่ะ ผมเขียนไว้ตั้งแต่ตอนอายุสิบสามจนถึงวันนี้อายุหกสิบแปดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมถึงหายไม่สบายค่ะ นานไหม
ที่หายไม่สบายก็คือ คือขบวนการตบมันทำให้เลือดลมไหลเวียน
ใช้เวลานานไหมถึงหายที่ว่าไม่สบายไอ
ขบวนการขูด ปีกว่าๆนะปีกว่าๆจะตายเลยนะไอเหมือนกันแม่ก็ไอเราก็ไอเราก็นึกว่าเอ๊ะเราติดสูบบุหรี่มาจากแม่หรือเปล่าแต่เราไม่ได้สูบบุหรี่
อ๋อ
แต่ผมสรุปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนะผมเป็นคนคิดมาก ใช่ไหมว่าพอคุณคิดมากเนี่ย สมองซึ่งเป็นตัวหลั่งฮอร์โมนทั้งไร้ท่อและมีท่อเนี่ย
อ๋อ
มันจะไปไม่ถึงอวัยวะต่างๆแค่เองผมแต่ก่อนปกติผมก็กินทุกอย่างนะ แต่พอไปเป็นพระอโศกซึ่งกินมังสวิรัติผมเป็นโรคกระเพาะเลย ผมก็ไปโทษว่าเพราะมันไม่ใช่กูคิดมาก เราคิดมากไปนั่นเองเราคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้จนลำไส้กระเพาะมันมันมัดตัวมันเองมากเลย แต่พอถึงช่วงหนึ่งเราเริ่มบวชนานก็เริ่มคลายละโรคกระเพาะก็หายไป อันนี้ที่ไปบวชจนถึงยี่สิบปีแล้วเริ่มป่วยไอเนี่ย ก็โหบริหารองค์กรชาวโศกอะไม่ไม่เล่นพันๆอะแล้วเราเดินทางตั้งแต่เชียงใหม่จนนราธิวาสพาคนดูงานมันเครียดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคำในในวันนั้นอะวันที่ผมบอกว่าเครียดเนี่ยคนไทยยังไม่รู้จักคำว่าเครียดนะ นั่นแหละว่าในในวันนั้นเราก็เอ๊ะเราเป็นอะไรนะ ก็ก็ได้รู้ว่าโอ้โหกล้ามเนื้อเรามันรัดรัดอยู่ตรงเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องพาคนไปดูงานเดี๋ยววันนี้ต้องพาใครมามันคิดตลอดนะคิดตลอดบวชสามสิบสามพรรษาบวชสามสิบสามเพราะในระหว่างที่ไปดูเนี่ย แต่ไอ้คำสรุปว่าเราเป็นคนคิดมากเนี่ยไม่มีใครกล้าว่าเราหรอกเราเริ่มรู้อ๋อเราเป็นตัวนี้เพราะไอ้ที่เขาบอกว่าเรากินน้ำน้อยเรานอนไม่พออันนั้นก็คือเป็นเหตุผสมแวดล้อมนะ เหตุผสมแวดล้อมที่ทำให้เราขี้ไม่ออกทำให้เราขับถ่ายไม่ดีทำให้เรา เลือด เลือดเย็น การไหลเวียนโลหิตไม่ดี แต่ถ้าหากว่าคุณคิดให้มันพอเหมาะ คิดให้มันสมดุลแล้วเนี่ย
จริงๆมันต้องมี
มันมันจะดีขึ้นเยอะมาก นั้นก็ก็แต่แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนเราจะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ทันทีใช่ไหมไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายเพราะบางทีจะบอกว่าโอ้ยให้เรา คนเป็นโรคมะเร็งวันนี้แล้วก็ให้เป็นอรหันต์ในวันพรุ่งนี้ มันเป็นไปไม่ได้ อันทุกอย่างมันจะมี step แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่ง จริงๆมามาถึงวันนี้ก็ถือว่าเขินๆนะเขินๆเพราะว่า เกิดมาเนี่ยก็เป็นลูกคนที่เก้ามันก็ไม่ได้เด่นดังอะไรครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ แต่ว่าไต่เต้าขึ้นมาจากเทพศิรินทร์ธรรมศาสตร์ ไปบวชอะไรพวกนี้มันมันจะอยู่ในระดับเกรด ซี ของคนในสังคมไทย พวกเพื่อนๆโอ้โหวิศวะหมออะไรเป็นต้นเราจะเราจะตีตัวเราเอง เบียดตัวเราเองไว้ต่ำๆใช่ไหม แต่เมื่อเมื่อ
ไม่ต้องไม่รู้เท่าไหร่
แต่เมื่อเราเริ่มต้นออกไปสู่สังคมภายนอกมัน เขาบอกเอ๊ะ ท่านนี้เก่งนะ เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยถ้าสรุปเขาเร็วเหลือเกินอ่ะ เขาเรียกว่าศาสตร์ว่าด้วยเรื่องการ ประมวลผล สมัยนี้เขาเรียกว่าผมก็เดี๋ยวนี้ก็มาใช้คำพูดว่าทบทวนแยกแยะสรุป นะ แล้วเวลาผมจะเป็นคนประมวล ประมวลข้อมูลในวันนี้ทั้งหมดว่าวันนี้เราเห็นอะไรเราได้อะไร นี่ผมเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงผมก็โพสต์ลงไปใน YouTube โพสต์ไปใน TikTok ว่าผมไปเห็นอะไรผมได้อะไรมันทำให้เราเวลาเรานึกย้อนหลังไปเนี่ย มันจะ เป็นประเด็นเป็นความชัดเจนอยู่ในตัว เรื่องนี้อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น ของฝากอันดับแรกเลยนะครับเพราะว่าไอ้ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ย มันจะต้องฝึกด้วยตัวเองนะซอฟต์แวร์ตัวนี้ว่าคุณไปเห็นอะไรก็ตามคุณสุจิตปุริไหมคุณประมวลไปซึ่งถ้า ที่ที่พวกท่านมาเนี่ยผมก็มั่นใจว่าพวกคุณจะต้องเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าหนึ่งผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะคุณมาทำไมเนี่ย